ครับ
มาต่ออีกเรื่องหนึ่งนะฮะถือว่าเป็นความคืบหน้านะฮะยังไม่ลืมกันแน่นอนนะฮะเพราะว่ามีความสูญเสียเยอะทีเดียวที่เกิดขึ้นนั้นก็คือเรื่องของซุ้มยาดองนะฮะที่ขายยาดองแล้วก็มีส่วนผสมของเมทิลแอลกอฮอล์นะฮะตรงนี้ก็ทำให้มีคนบาดเจ็บแล้วก็ต้องบอกคนป่วยอ่าคนป่วยและคนเสียชีวิตถามท่านธนกิจล่าสุดตอนนี้
ครับ
พี่น้องประชาชนที่รับผลกระทบเป็นยังไงบ้างคะ
คือต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าเรื่องเรื่องนี้เนี่ยมีผู้เข้าทำการรักษานะ
อือฮึ
จากทางหน่วยงานของรัฐ แล้วก็หน่วยงานที่เป็นหน่วยงานข้างเคียงของทางกระทรวงสาธารณสุข
ค่ะ
ก็มีผู้ป่วย สี่สิบสี่ รายที่ป่วยไปเรื่องของตัว methanol intoxication
ค่ะ
เรื่องนี้นะครับเขาการเข้าเข้าไปในเรื่องของการรักษาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็ มีเสียชีวิตเลยนะครับ สิบเอ็ด ราย
โอ้โหท่านผู้ชมคะเสียชีวิต สิบเอ็ด ราย
ครับ
จากที่ตอนแรกเป็นผู้ป่วยก่อน สี่สิบสี่ ราย
ครับ
เรื่องนี้นะฮะท่านธนกิจท่านผู้ชมคะทางรายการก็ได้เรียนเชิญท่านรองอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะฮะท่านนายแพทย์ปิยะศิริลักษณ์ให้เกียรติมาสนทนากันว่าเอ๊ะเราจะมีวิธีการป้องกันเตือนภัยประชาชนยังไง
ครับ ครับ คือคือคือ คือ อ่ะสวัสดีท่านก่อน
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะท่านรองสวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีก่อนสวัสดีก่อน
ปิยะค่ะเชิญเชิญท่านธนกิจต่อค่ะ
สวัสดีครับ
คือเมื่อกี้ค้างไว้นิดนึง คือคือ
ค่ะ
สี่สิบสี่ รายเนี่ยนะแต่ว่าที่เหลือก็
ฮะ
ก็คือเสีย เสียชีวิต สิบเอ็ด ราย
ค่ะ
ต้องบอกว่าเกือบตาบอดเนี่ย สองราย ต้องใช้คำว่าเกือบตาบอด
อ๋อ
แต่ว่าหายไหมไม่หาย การดูเรื่องของสายตาเนี่ยลดลง การมองเห็นลดลง
อืมค่ะ ค่ะค่ะ
อย่างเงี้ยต้องถือว่าเรื่องการดื่มสุรายาดองทั้งหลายเนี่ยนะครับ หรือว่าสุราอะไรก็ตามที่เป็นสุราพื้นบ้าน
ค่ะ
ก็ตาม คือต้องเรียนอย่างนี้ก่อนว่า ต้องคำนึงถึงกระบวนการผลิตให้มันถูกต้องปลอดภัย
พอพูดถึงกระบวนการผลิตนะท่านผู้ชม
ครับ
เราติดตามข่าวจำได้ตอนนั้นมีเอทิลแอลกอฮอล์กับเมทิลแอลกอฮอล์
ครับเมทิลใช่ครับ
ถามถามทางคุณหมอปิยะนะฮะเอทิลกับเมทิลเนี่ยมันอันตรายต่อร่างกายคนเราต่างกันยังไงฮะคุณหมอคะ
เอ่อคือจริงๆแล้วเนี่ยเอทิลแอลกอฮอล์กินได้
กินได้
ส่วนเมทิลแอลกอฮอล์เนี่ย
อืม
ห้ามกินเลย
กินแล้วถึงตาย
นะเพราะว่าเอ่อเพราะว่าอาจจะมีผลต่อร่างกายมากนะครับ แต่ถ้าพูดถึงความควรกินไหม
อืม
จะเอทิลเมทิลก็ไม่ควรกินทั้งนั้น เพราะมีผลต่อสุขภาพทั้งสิ้นนะครับ
อืม แล้วเราจะรู้ได้ยังไงอะคะเอายกตัวอย่างที่เป็นประเด็นข่าวนะยาดองเนี่ยโอ้โหน้ำมันก็สีเหมือนเหมือนกัน
ครับ
แล้วผสมอะไรมาเราจะรู้ยังไงคะคุณหมอคะ
ครับก็ทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยนะครับก็เลยเมื่อเผชิญกับเหตุที่ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีได้บอกไป แล้วก็มีความสูญเสียกับพี่น้องประชาชนด้วยความห่วงใยนะครับ
ค่ะ
เราก็เลยได้มีการพัฒนาวิธีการตรวจขึ้นมานะครับเป็นการตรวจง่ายๆแล้วสามารถที่จะตรวจได้ที่ภาคสนาม
อือฮึ
นั่นหมายถึงว่าเราอาจจะใช้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขหรือว่าทางอาสาสมัครสาธารณสุขเนี่ยนะครับถ้าพบว่าตรงไหนมีความเสี่ยง
อ๋อ
เราก็สามารถที่จะเอาชุดตรวจเนี่ยไปตรวจได้ที่ภาคสนามเลย
ไม่ต้องเข้าแลบคือตรวจที่ซุ้มยาดองนั้นได้เลยใช่ไหมคะท่าน
ได้ครับได้ครับ
อ๋อ
ก็แท้จริงแล้วเนี่ยอาจจะไม่ใช่ที่ซุ้มยาดองก็ได้อาจจะเป็นเครื่องดื่มที่มีความสงสัย
อ๋อ
ว่าอาจจะมีการเจือปนของเมทานอลเนี่ยเราก็สามารถจะเอาชุดตรวจนี้ไปตรวจได้เช่นเดียวกันครับ
คุณหมอมีสาธิตไหมฮะวันนี้จะจะได้เห็นชัดๆอ่า
มีครับวันนี้นำเจ้าหน้าที่มาแล้วก็สาธิตเลยครับ
ค่ะ วิธีการสาธิตนี้ประกอบด้วยอะไรบ้างคุณหมอ
เดินไปดูไหม
ค่ะแล้วเอาแล้วลุกขึ้น
เราไปดู
ดีดี
ได้เลย
ได้ครับ
กว่าเนาะ
นะคะทั้งสามท่านเชิญเลยค่ะ
ครับ
อ่าคุณหมอนำเลยค่ะมีอะไรบ้างคะคุณหมอคะ
อืม ก็ที่นำมาเนี่ยนะครับก็จะมีตัวอย่างของเครื่องดื่มนะครับที่เราสงสัยว่าอาจจะมีการเจือปนสารเมทานอลนะครับ
อือฮึ ค่ะ เรามีสองขวดนะฮะตอนนี้อ่า
ใช่ครับก็จะมีขวดหนึ่งที่อาจจะมีการเจือปนแล้วก็อีกขวดไม่มีการเจือปน
ค่ะ เออสีเหมือนแอลกอฮอล์สีเหมือนเหล้าเลยนะต้องบอก
นะครับ ครับ
คือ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 ผมบอกนิดนึงไอ้อย่างแอลกอฮอล์ตรงนี้เนี่ยนะ
อย่างนั้นสีเหมือนเหล้า ได้ค่ะ ไม่ต้องชิมนะฮะ
คือต้องบอกงี้คือแอลกอฮอล์เนี่ยนะที่มันเป็นเป็นเป็นเหล้ายาดองเนี่ยความเป็นจริงแล้วเนี่ยอย่าไปเข้าใจว่ามันเป็นสมุนไพรนะจริงๆแล้วมันเป็น
ค่ะ ค่ะ
ผมไปดูกระบวนการผลิตเข้ามาเป็น รากไม้เป็นอะไรทั้งหลายมองไม่รู้หรอกว่านั่นมันคือ
สมุนไพรหรือเปล่า
สมุนไพรอะไรตอบไม่ได้
ค่ะ
เสร็จแล้วเอาไปอันนี้ไปต้มน้ำ แล้วพอต้มน้ำเสร็จแล้วมากรองเรียบร้อยมาปุ๊บก็เป็นเป็นเหมือนเขาเรียกว่าสมุนไพร
สีออกชาๆสีแบบอืม
สีออกมาชาๆใช่กรองเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ ก็ไปเอาไอ้ตัวที่มันเป็นเหมือนเหมือนในตัว เขาเรียกอะไรตัวตัวเอทิลแอลกอฮอล์เนี่ยนะเอามาอันนี้มาก่อนก็ได้ไม่เป็นไรขอดูเฉยๆอย่างเงี้ยมันจะเป็นใสๆแบบนี้นะใสๆแบบเนี้ย
ค่ะ
แล้วก็จับมาผสมเลยแค่นี้แหละ
ก็ถือว่าได้ยาดองแรงฤทธิ์พิชิต
แล้วไอ้ไอ้ที่ ที่ที่ที่จะบอกบอกพี่ปุ๊กคือ
ค่ะ
โรงงานเขาใช้คำว่าโรงงานผลิตแต่จริงๆแล้วเปล่าหรอกเคยเห็นโอ่งโอ่ง
หลังบ้านผลิต
โอ่งมังกรสองใบ โอ่งมังกรจริงๆเทลงไปแล้วก็เอาไอ้ตัว
ค่ะ
เหล้าแอลกอฮอล์เนี่ยใส่ไปผสมแค่นั้นแหละ
ค่ะ ค่ะอย่างอย่างในมือนี้เป็นอะไรคะเอทิลหรือเมทิลคะ
ไม่ ตัวตัวตัวนี้เป็นเป็นเอทิลแอลกอฮอล์
ดมได้ใช่ไหมคะถ้าตัวนี้
ก็ก็ก็ ก็ได้กลิ่นเหมือน
ใครจะดมคะท่านธนกิจจะดมเนี่ย
เหมือนกันโอ้โห ผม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 ผ่านการลิ้มลองมาพอสมควร
อันนี้ไม่มีปัญหากินปกติ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ยังไม่ปกติผมยังไม่เปิดฝาเลยมัน
กินมัน
มันมันปกติไม่ได้เพราะว่ายังไม่ได้เปิดฝาอ่ะอันนี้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 ได้กลิ่นแล้ว
คือ
อ
อ่า
ื
เห็นไหมมันคือเหล้า
ม เหมือนพวกแบบเออ
อ่าเหล้าขาวเหล้าขาว
เออไม่ใช่เหมือนเหล้าขาวกินเหล้าขาวเลย
ประมาณประมาณเหล้าขาวประมาณเหล้าขาวอ่ะ
เวลาตรุษจีนหรือว่าวันชิงเม้งที่เราเนี่ยเทอะไรเงี้ยก็จะ
ครับ
คือ
มี
คืออย่างนี้แต่เราจะไปถามว่าไอ้เรื่องเรื่องกลิ่นหรือเรื่องไม่ได้กลิ่นอะไรพวกนี้นะ
เอ่อ
มันบอก
มัน
มันอันตรายมากเพราะมันนำไป
ได้ไหม
มัน
ผสมแล้วเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปรูปมันจะเปลี่ยนไป
อ่าใช่ครับ ถ้าดมสดๆอาจจะพอแยกได้
อ่าอ่า
แต่ว่าถ้าผสมกับสมุนไพรไปแล้วเนี่ยก็จะค่อนข้างแยกลำบาก
อ่ะต่อต่อให้อีกนิดนึง
กลิ่นก็จะไม่ชัด ค่ะ
เราไปเห็นโหลใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่เขียนป้ายไว้ว่า
อ่า มีงูจงอางอยู่ตัวหนึ่งมีอะไรต่อมีอะไรดองอยู่งั้นน่ากลัวนะฮะ
อ่า นั่นน่ะใช่ อ่าไส้ไส้ไส้เดือนจอมพลังอะไรเงี้ยนะเขียนเอาไว้แปะไว้เป็นกระดาษแต่ปรากฏว่าเปล่าหรอกครับ
อืม ค่ะ
มันมาจากถังเดียวกันแล้วก็ไปเติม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 
เปลี่ยนแค่ป้ายกระดาษข้างหน้า
อันนี้คือการหลอกครั้งที่หนึ่ง
โอเค
แล้วที่เรามาเจอก็คือการหลอกครั้งที่สองที่เราอยากจะรู้ว่าแล้วท้ายที่สุดแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราสามารถที่จะรู้ว่ามันเป็นเมทิลหรือเป็นเอทิลแอลกอฮอล์
ทำยังไงพี่หมอปิยะคะอ่าเชิญค่ะ
พี่หมอปิยะก็เลยต้องมาบอกว่านี่ไงคือสิ่งที่กำลังไปพิสูจน์ทราบอ่ะ
ครับ ก็อย่างที่บอกกันนะครับว่าถ้าสมมุติเราชิมหรือดมเนี่ยมันอาจจะไม่ชัวร์นะ
ค่ะ
ก็เลยมีการพัฒนาชุดตรวจขึ้นมา ซึ่งอันนี้เนี่ยใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์
อือหือ
อันนี้
เวลาชี้บ่งมาแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะมั่นใจได้นะครับ
ค่ะ
เพราะว่า ค่าต่ำสุดที่เราจะตรวจพบว่ามีเมทานอลเจือปนหรือไม่เนี่ยก็คือประมาณ สองเปอร์เซ็นต์
สองเปอร์เซ็นต์
นะครับเพราะฉะนั้นต่อให้เจือมาน้อยๆเราก็ตรวจพบได้นะครับครับลอง
อ่ะ งั้นลองทดสอบให้ดูหน่อยได้ไหมฮะ ตอนนี้เรามีอยู่สองขวดนะฮะ
ใช่ค่ะ
เราไม่รู้ว่าขวดไหนเป็นเอทิลหรือเมทิลนะฮะ อ่าแต่เดี๋ยว
ครับ
อ่ะ
พอทดสอบปุ๊บจะบอกได้
อ่า
อันนี้เราก็หยด
เจ้าหน้าที่เริ่ม
เอ็ม อี หนึ่ง นะคะ ลงไปในตอนขั้นตอนแรกก็คือจะเอาตัวอย่างลงไปห้าหยดในหลอดทดลอง
อือฮึ
หลังจากนั้นก็คือหยด เอ็ม อี หนึ่ง ตัวนี้ค่ะ
นี่ใช่ไหมฮะ
ห้าหยดใช่ค่ะ
อ๋อนี่
ใช่ครับครับ
แล้วก็หยด เอ็ม อี สอง
ค่ะ
เอ็ม อี สอง ค่ะ แล้วก็เอ็ม
หยิบหยิบเป็นหนูหยิบ
อี สาม
อันไหนอันไหนคือที่จะต้อง
อืม
ค่ะ
หยิบอืม
อ๋อต้องหยดทั้งสามตัวนี้
แล้ว ไล่ๆไปเรื่อยๆอะ
เอ่อไล่
อ๋
ค่ะ
ไปครับ
ไล่ไปเลย
อ
แล้วก็ เอ็ม อี สี่ แล้วก็ เอ็ม อี ห้า ไปเรื่อยๆค่ะอย่างละห้าหยด
อ่ะลองลองลองหยดให้ดูเลยค่ะอ่าหยดให้ดูทั้งสองขวดที่เป็นขวดตัวอย่าง
อ่าหยดเลยหยด
โดยที่เรายังไม่รู้นะฮะว่าขวดไหนเป็นเอทิลหรือเมทิล แต่ผลที่ออกมาต้องถามพี่หมอปิยะนะว่า
ครับ
ถ้าเอทิลจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากหยดตัวน้ำยาทดลองนี้ลงไปคะ
ครับสีจะออกมา ต่างกันเลยครับแล้วก็สามารถจะแยกได้เลยนะครับนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูกันชัดๆเลยนะครับเนี่ยอันนี้เราจะหยดลงไป
อืม ค่ะ อ่า
ครับ
อันนี้ก็คือไปนอกสถานที่ไม่ต้องอยู่ในห้องทดลองห้องแลบอะไรก็ได้
ได้เลยครับ เพราะว่าใส่กระป๋องหิ้วไป
เหมือน
ที่ไหน
อ๋อ
เหมือนเหมือนชุดคิดตรวจ
ก็ได้ครับ จุดตรวจครับ
อ่า
นะ
เห็นไหมเหมือนกับที่มาที่สนามเป้าบรรเทาทุกข์ของเรา
อ่ะอันนี้
ได้ครับ
ก็หิ้วมาสาธิตเลย
ขั้นตอนที่หนึ่งหยดเข้าไปกี่หยดหนู
ห้าหยดค่ะ
ห้าหยดใช่ไหม
อืม
ทีนี้เราเราก็เตรียมมาดูความเปลี่ยนแปลง
เขย่าเขย่าอืม
อ่า
แล้วก็ เอ็ม อี สองค่ะหนึ่งหยด
อ่าหนึ่งหยด
รวมทั้งหมดห้าตัวใช่ไหมฮะที่เราต้องต้องหยดใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
หยดละห้าตัวเอ้ยหยดเอ่อขวด
หนึ่งหนึ่งหยด
อ่า
อันนี้หนึ่งหยด
อ่าหนึ่งหยด
ไม่อันนี้แค่หยดเดียว
ทด
ใช่ อันนี้แค่หยดเดียวค่ะ
ไม่ไม่เท่ากันครับในแต่ละอัน
เห็นไหมนี่ตอนนี้จะเริ่มจะเริ่มสีเหมือนกันแล้วครั้งที่สอง
ครับ
อ่านี่ยังแยก
คล้ายกันแล้วแยก
ครับยังแยกไม่
ไม่ออกยังแยก
ไม่ออก
ออกครับ
ไม่ออกแยกไม่ออก
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวดูต่อไป
อ่า ดูต่อ
อันนี้ต้องทิ้งไว้อีก หกสิบวิค่ะ
อ๋อ
อ่าหกสิบวิ
ค่ะแต่ว่าช่วงที่รอนี่ถามก่อนนะฮะหลายๆคนบอกว่าเอ๊ะเราเราอำนวยความสะดวกให้คนดื่มแอลกอฮอล์ขนาดนี้เหรอมีการทดสอบให้ด้วยเหรอว่าแอลกอฮอล์เอ่อเหล้านี้ปลอดภัยไม่ปลอดภัย
อ๋อ
เขาบอกว่าคนกินเหล้าก็คงไม่ค่อยกลัวตายเท่าไหร่มั้งไม่งั้นคงไม่กินหรือเปล่าพี่หมอปิยะคะ
อ๋อ <laughs> ยังคงพูดด้วยคำเดิมนะครับว่าไม่สนับสนุนให้กินแอลกอฮอล์ไม่ว่าจะเป็นแอลกอฮอล์ใดก็ตามนะครับแล้วถ้ายิ่งดื่มแอลกอฮอล์ในสภาพหรือว่าในสถานที่ที่ไม่ได้มีมาตรฐานอะไรพวกนี้ก็เสี่ยงต่อการที่จะได้รับ
อืม ค่ะ
แอลกอฮอล์ที่เรียกว่าเมทานอลนะครับ
หรือไม่ก็เชื้อโรคก็ยังเสี่ยงเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ซึ่งแน่นอนครับเมื่อสักครู่ที่ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีบอกว่า สี่สิบสี่ เสียชีวิต สิบเอ็ด
ใช่
เหมือนจะรอด สามสิบสาม
ค่ะ
แต่กว่าจะรอดนะครับ ต้องใส่ท่อช่วยหายใจ ต้องฟอกไต
อื
ต้องลำบากลำบนเสียค่าใช้จ่าย
ม
สร้างความทุกข์ทรมานเยอะแล้วก็ยังไม่แน่ด้วยนะครับว่าสุดท้ายสุขภาพจะกลับมาเหมือนเดิมหรือไม่นะครับ
ทรมานนะฮะ อืม
ก็อย่างที่เมื่อสักครู่พูดว่าการมองเห็น
ครับ ครับ
อืมอืมอืม
ลดลงคือลายสองลายนี้นี่คือจริงๆแล้วต้อง เกือบจะตาบอดนะ
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าตาไม่บอดเพราะเนื่องจากว่าไปไปดื่มไปที่มันเป็นเมทิลแอลกอฮอล์แต่ต้องบอกงี้ก่อนว่าไอ้ที่ทางกระทรวงสาธารณสุขโดยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยเอามาให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนเนี่ยก็เพราะว่าหนึ่งคือเราต้องการที่จะให้ มีปฏิบัติการเรื่องการตรวจสอบว่าอันนี้มันมีส่วนผสมของเมทิลแอลกอฮอล์หรือสารปนเปื้อนอื่นหรือไม่เพราะอะไรครับเพราะเราไม่อยากให้คุณตาย
อืมค่ะ ใช่ใช่
ไอ้นี่คือสิ่งที่เราจะ ดึงชีวิตคุณไว้แต่ถามว่าเราสนับสนุนในเรื่องของการที่จะให้ดื่มแอลกอฮอล์ไหมกระทรวงสาธารณสุข
ค่ะ ไม่นะฮะ
ไม่ใช่ครับ
เป็นกระทรวงที่
อืม
รณรงค์เรื่องการ
ไม่ดื่ม
งด
ไม่
สุรา
งดเหล้า
ครับ
อืม
งดบุหรี่
ค่ะใช่ใช่
เรารณรงค์เรื่องนี้อยู่แล้วดังนั้นเนี่ยเราไม่ได้มาส่งเสริมแน่นอนครับ
ค่ะ อ่าอันนี้ใส่ตัวที่สามเลยใช่ไหมฮะพอครบหกสิบวิอ่า
อ้าว เริ่ม
ค่ะแล้วก็เขย่าทีละหยดนะคะ
ค่ะเมื่อกี้นี้เป็นสีม่วงทั้งสองหลอดนะท่านผู้ชม
อ่าอ่าอ่า
ครับ
อืม
แล้วก็หนึ่งถึงสองหยดอ่ะให้สีม่วงหายไปค่ะ
เอาละค่ะ
อ่า
อ๋อเอาละ
หยดเพื่อให้สีม่วงหายไป
ใช่ค่ะ
เราจะได้รู้กันแล้วนะฮะว่าหลอดไหนเป็นเอทิลที่กินแล้วไม่ไม่ไม่ตายนะฮะแต่ถ้าเมทิลเนี่ยเสี่ยงต่อ
อ่า ใช่ครับ
การตายได้
ตายแน่นอน
นะ ตายแน่นอนไม่ใช่เสี่ยงตายแน่นอนอืม
ตายแน่นอน ตายแน่นอนครับ
ต่อไปก็เป็น
อืม
เอ็ม อี สี่ ห้าหยดค่ะ
อ๋อ อันนี้คือจำเป็นต้องเป็นบุคลากรทางการแพทย์ไหมฮะอย่างพี่น้องอสมเราใช้ได้ไหมครับพี่หมอ
เอ่อเรามีแผนการที่จะฝึกฝน อสมที่เรียกว่า
อ๋อ
อสมวิทยาศาสตร์การแพทย์
ต้องฝึกเข้ามานะ
ซึ่งเขาจะมีการฝึกฝนเป็นพิเศษครับ
จะได้ช่วยเจ้าหน้าที่
ครับ
แล้วก็
ใช่ครับใช่ครับ
ของเราได้
เอ็ม อีห้าอีก
เพื่อความชัวร์ครับ เวลาตรวจแล้วจะได้
ห้าหยด
มั่นใจ
อืม ได้อย่างสมมุติโอ้โห
อันนี้ห้าหยดอันนี้ห้าหยด
ค่ะซุ้มยาดองร้านนี้โอ้โหคนต่อแถวยาวมากเลยชักจะเป็นห่วงอะไรเงี้ยนะฮะอืม
อ่าโชว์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 สิ
อ่าสีเหมือนกัน
ขั้นตอนที่เท่าไหร่ละ
ขั้นตอน
ครับ
อ้าว
สุดท้ายแล้วค่ะ
เหลือขั้นตอน
ขั้น
สีเหมือนกันเลย
สุดท้ายแล้ว
รอขั้นตอนสุดท้ายตอนนี้ดูไม่ออ
เหมือนกัน อ่า
เออดูไม่ออก
กว่ามันเป็นมันเป็นอะไรเป็น
อ่า
ค่ะ
เอทิลหรือเมทิลอันนี้เราจะเป็นตัวตัดสินแล้วว่า อยู่หรือไป อ้าว
ตัวไหนเป็นเอทิลแอลกอฮอล์ที่ดื่มได้ตัวไหนเป็นเมทิลแอลกอฮอล์ที่ดื่มไม่ได้
อ่า นี่ครับสี
นี่ค่ะ
อ่ะสี
ต่างกัน
นี่แหละครับ
เปลี่ยน
โดยสิ้นเชิงครับ
อืม
โชว์
อันแรกนี่จะออกเหมือนสีชานะฮะออกสี
เห็นไหม ครับ
สีส้มๆ
ส้มๆ
อืม
ค่ะ
อันที่สองสีน้ำเงินหมายความว่าไงครับพี่หมอปิยะอ่านค่าว่ายังไงฮะ
เอ่อ อันนี้
ถ้าเป็นสีน้ำเงินมีเมทานอลค่ะ
มี มีเมทานอลครับ
กินแล้วถึงตายได้
อันนี้ถึงตาย
ค่ะ
อันนี้เอทานอล
เอส
นะฮะ
เอทิลแอลกอฮอล์
เอทิลแอลกอฮอล์
อันนี้เขาเรียกว่าเป็นเป็นสุรา
ตายช้าหน่อย
อันนี้
ครับ
บางบางทีบางทีกินแล้วไม่ตายทันที
เสี่ยง นะอันนี้เราไม่ได้พูดสวยนะเราพูด
อ่า
ครับครับ
ตามความจริงเพราะสุรามีผลต่อ
แต่ว่าถ้าแต่ว่าแต่ว่าถ้ากินเข้าไปแล้วเมาแล้วไปทะเลาะคนอื่นเนี่ย
สุขภาพ
ก็
มันอาจจะ
ก็จะตาย
ได้
ตาย
เร็ว
ครับ
ตายตายทันทีได้
เข้าใจ
นะเพราะฉะนั้นนี่ต้องระวัง
โอเคอันนี้คือในเรื่องของตัวแอลกอฮอล์แต่มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจท่านนักกิจพี่หมอปิยะก็คือตัวของเจล
อ่า ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่านะฮะตอนนี้เราก็ใช้กันอยู่นะฮะเ
อืม
เอ่อ
จลล้างมือหรือแอลกอฮอล์พ่นฉีดมือเนี่ยค่ะ
ครับ
อ่ะนี่ดู
ครับ สมัยที่โควิดระบาดทุกท่านคงจำได้นะครับว่าเราก็จะต้องทำความสะอาดเพื่อกำจัดเชื้อซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของ
อ่า ทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่อืม
แอลกอฮอล์เจลกับแอลกอฮอล์สเปรย์นะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ซึ่งแน่นอนครับก็มีคนหัวใสอีกเช่นเดียวกันครับ ก็คือว่าปกติแอลกอฮอล์ที่เอามาใช้เนี่ยจะต้องเป็นแอลกอฮอล์ที่เรียกว่าแอลกอฮอล์ food grade คือเป็นเอทานอลประเภทที่สามารถจะเอามาใช้ได้แล้วก็ไม่ปนเปื้อนเข้าไปอะไรได้ครับ
อืม เผลอเข้าปากได้ใช่ไหมฮะไม่เป็นอันตราย
แต่ว่ามีคนพยายามลดต้นทุนโดยการเอาเมทานอลมา ปนเข้าไป
อ่ะแล้วถ้าเป็น เมทานอลแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นกับพวกเราอะคะ
ได้ครับ เพราะว่าหนึ่งก็คือว่ามันสามารถจะซึมผ่านผิวหนังได้ สามารถจะเข้าทางลมหายใจได้ แล้วถ้าเผลอเอาใส่ปากก็เข้าปากได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นโทษเช่นเดียวกัน
อ๋อ
อาจจะไม่รุนแรงด้วยปริมาณที่ไม่เยอะเท่าเมื่อสักครู่ แต่ยังไงก็ตามก็มีผลเสียต่อร่างกาย
เราสามารถสังเกตเห็นได้ด้วยตาเปล่าหรือจมูกดมกลิ่นได้ไหมครับเพราะว่าต้องเรียนพี่ธนกิจบางครั้งนะฮะท่านผู้ชมเราจะเห็นว่าเอ๊ะทำไมเจลนี้กลิ่นแรงจัง แปลกใจจังจะเกี่ยวไหมว่าเป็นเมทิลแอลกอฮอล์
อ่า เอ่อ
คือคือ
หรือว่าเขาใส่เอทิลเยอะมากคะ
คือคือเท่าที่เคยสังเกตดูนะ
ค่ะ
เมทิลแอลกอฮอล์จะกลิ่นไม่แทบจะไม่มีเลย
ฮะ
ใช่ไหม
ใช่ไหมในในในตัวตัวเมทิลอ่ะ
ถ้าเป็นเอทิลแอลกอฮอล์
ไม่มีกลิ่น
ไม่มีกลิ่น
ไม่ค่อยมีกลิ่น
เนี่ย
ต่อให้ไปผสมกับเจลกับอะไรก็ไม่ค่อยมีกลิ่น
เนี่ย
ต้อง
<laughs> ลองดม
ไม่มีไม่มีอุ้ย
ดมเม็ด
ไม่มีเลย
หอมด้วยซ้ำ
เม็ด
เนี่ย
อ๋อมันมี
นะ
เพราะว่า
น้ำหอม
มันอันนี้
มีน้ำหอมผสม
อ๋อผสม
น้ำหอม
มันมีน้ำหอมผสม
อ่าเขาเขา
ส่วนผสม
คือ
มีผสมอย่างอื่นด้วย
คือตัวนี้มันจะไม่มีกลิ่นแต่ถ้าเกิดเป็นเป็นสุราเนี่ยชัดเจนเลยกลิ่นของมันทีนี้อันหนึ่งที่เมื่อกี้นี่ผมจะตั้งข้อสังเกตก็คือว่า
อือฮึ ค่ะ
เมื่อสักครู่เนี่ยอันสองสองหลอดนี่เห็นไหม
ค่ะ
พอทดสอบหลอดที่ห้าเสร็จเราต้องดูทันทีนะ
อ๋อทิ้งไว้ไม่ได้
แต่ถ้าเกิดว่าไปทิ้งไว้เกิดไปเข้าห้องน้ำแล้วกลับไปทิ้งมันจะเหมือนกันละบางทีมันจะดู
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
มันจะมันจะ
ต้องอ่านผลทันทีครับ
มันจะเปลี่ยนแล้วต้องอ่านผลทันที
ครับ
ห้ามคลาดสายตา
ครับ
ใช่ไม่ได้ไม่ได้
ทันทีที่หยดชนิดที่ห้า
ทดทดสอบแล้วต้องต้องต้องอยู่ตรงนั้นดู
อื
ถ้าเกิดจะต้องเข้าห้องน้ำก็กันไว้ก่อน
ม
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวกลับมาอีกทีนึง
ถือเข้าไปค่ะถ้าเป็นดิฉันจะถือเข้าไปดูด้วยนะแต่เดี๋ยวก่อนกรณีนี้ใช้สูตรเดียวกับการทดสอบเจลหรือสเปรย์ล้างมือโดยใช้สารเคมีห้าหลอดนี้ได้หรือไม่คะ
ฮะ
อ๋อใช้ใช้ใช้
แบบเดียวกัน
แบบเดียวกัน
ใช้สารแบบเดียวกันเลยค่ะ
อ๋อ
นี่มีเรื่องเล่าให้ฟังเลยระหว่างเรื่องเจลเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ช่วงที่เป็นโควิด
อือฮึ
ปรากฏว่าตอนนั้นผมยังอยู่กระทรวง ยุติธรรม
ค่ะ
นะครับก็เป็นห่วงใย พวกที่อยู่ในเรือนจำ
อ๋อเอาไปให้เขาใช้ด้วย
ก็เอาไปให้เขาใช้ด้วย
อ๋อค่ะ
พวกนี้ก็พิสดารอย่างที่ท่านรองปิยะพูดเนี่ยก็คือ เอา
อย่าบอกนะไปกิน
เอาไปกิน
โอ้ยเหรอคะ
ครับเอาไปกินเข้าใจว่าตอนนั้นน่ะน่าจะมีคนที่
ติดสุรามาก
เอ่อ เอ่อตอนตอนนี้ขึ้นขึ้นสวรรค์ไปแล้ว
หรือเปล่า โอ
ขึ้น้สวรรค์ไปแล้วมีคนเสียชีวิตมีเสียจริงกับการที่เอาพวกนี้ไปดัดแปลงเขาไปผสมอะไรรู้ไหม
นี่ จากการ อืม อะไรคะ
เครื่องดื่มไอ้พวกที่เป็นน้ำอัดลม
อ๋อก็เลยนำมาซึ่ง
ก็ตอนตอนนี้ก็เลยต้องไปนอนอยู่ในพื้นที่แคบๆหนึ่งจุดสองห้า
ชีวิตได้ อืมลงศพลงศพนะฮะ
ครับ
ต้องถามมานะทางพี่หมอปิยะว่าในกรณีนี้ถ้าเกิดพี่น้องประชาชนอยากให้ทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์บอกช่วยมาดูซุ้มแถวบ้านผมหน่อยผมไม่ค่อยมั่นใจเลยทำนองนี้นะฮะเราให้บริการประชาชนในเรื่องการตรวจสอบได้สักแค่ไหนคะท่าน
ครับ เอ่อ เราจะผลิตชุดนี้แล้วก็จะกระจายไปนะครับอย่างน้อยไปที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์
อืม
สิบห้า แห่งทั่วประเทศ
ไหนยิบ
แล้วก็จะมีการกระจายต่อไปที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดทุกจังหวัดนะครับ
อ๋
นี่
เสร็จแล้วเรามีเครือข่ายอสมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับ
อค่ะ ค่ะค่ะ
ซึ่งแน่นอนครับถ้าพี่น้องประชาชนหรือชุมชนไหนเนี่ย สังเกตเห็นว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องนี้เนี่ยนะครับติดต่อได้เลยครับแล้วเราก็จะได้มีกลไกของเราเนี่ยเข้าไปดูแลครับ
อืม ค่ะชุดแค่นี้เลยใช่ไหมคะท่าน
ใช่เป็น
ใช่ครับ
ธนกิจเออ
เป็นเป็นชุดเครื่องมือในการตรวจ
ค่ะดีดี
ชุดคิดชุดคิด
ครับ
สะดวก
แต่แต่อย่างที่บอกเราไม่ใช่ให้บริการแบบใครจะเรียกให้เราไปตรวจมันไม่ใช่อย่างนั้นนะ
อ่าใช่
ก็ต้องบอกก่อนว่าอันเนี้ยมันจะต้องมีเช่นที่เมื่อสักครู่อาจารย์บอกอสม
อืม ค่ะ
เราต้องนำมาฝึกก่อนแต่ในแต่ในเวลานี้เนี่ยเรา
หรือมีประเด็นมีคนเจ็บไข้ได้ป่วย
ใช่ใช่
ในเวลานี้คือกรมวิทย์เนี่ยเขาเรียกว่ามีจุดเริ่มต้นให้แล้วว่าอย่างน้อยมีชุดตรวจตอนนี้นะครับแต่ว่าถ้าขณะนี้ถ้ายังมีความสงสัยบางอย่างเนี่ยก็เรียกตรวจได้หรือดีที่สุดก็คือเอาไปให้ที่
อืมจากการดื่ม ค่ะ ค่ะ
กรมกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เลยที่กระทรวงสาธารณสุขอะบอก
ทดลองให้หน่อยทดสอบให้หน่อยอืม
สงสัยในแกลลอนเนี้ยเอามาเอามาทดสอบให้หน่อยก็อันนี้ก็จะจะให้บริการเรื่องนี้
ค่ะ ดีค่ะพี่มอสค่ะ
นะครับต้องบอกว่าเรื่องนี้เป็นนโยบาย หลักท่านสมศักดิ์เทพสุทินนะ
ท่านท่านรัฐมนตรีครับ
ช่วยกัน
ใช
อ่ืมค่ะคือท่านธนกิจเราต้องอยู่กับเราต่อจนจบรายการเพราะไหนๆมาช่วยประชาชนแต่ว่าในส่วนของทางท่านรองปิยะอยากจะฝากกับพี่น้องประชาชนในนามกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ยังไงครับพี่หมอครับเชิญค่ะ
ใช่ใช่ ครับ
ครับก็
อืม
ยังอยากฝากย้ำสุดท้ายนะครับว่าแม้ว่าพวกเราเนี่ยจะพยายามดูแลพี่น้องประชาชนแล้วก็พยายามผลิตเครื่องมือใดก็ตามเนี่ยนะครับมาช่วยจัดการปัญหานะครับแต่ว่าถ้าดีที่สุดเลยก็คือว่าถ้าทุกท่าน หลีกเลี่ยงจากการดื่มแอลกอฮอล์ได้เนี่ยนะครับการที่จะปนเปื้อนกับเมทานอลเนี่ยมันก็จะยิ่งมีเปอร์เซ็นต์ที่ลดลงไปนะครับก็คิดว่าเราดื่มอย่างอื่นดีกว่านะครับเพื่อที่จะให้สุขภาพของเราแข็งแรงครับครับ
เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งวันนี้ต้องขอบพระคุณนะ
ครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ฮะคุณหมอปิยะรองอธิบดี
ขอบคุณท่านอาจารย์ครับ
สวัสดีครับครับครับ
กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์แล้วก็
ขอบคุณนะครับ
พี่ๆเจ้าหน้าที่ทุกท่านด้วยนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้านะท่านผู้ชมคะเราจะมาช่วยเหลือกันต่อนะฮะกรณีคนที่ถูกหลอกลงทุนนะฮะในส่วนของเว็บพัน
ครับ
เอ็กซ์ นะฮะท่านธนกิจเคยอยู่กระทรวงยุติธรรมมาก่อนนะฮะได้รับแจ้งเรื่องนี้เหมือนกันช่วงหน้ามาติดตามเพราะทุกวันนี้ยังมีคนถูกหลอกอยู่ค่ะ